พระธรรมมาระโก พระเยซูทรงรักษาคนเป็นอัมพาต พระธรรมมาระโก บทที่2 2-3 วันต่อมา เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในเมืองคาโปนาอูมอีก ประชาชนได้ข่าวว่าพระองค์มาประทับที่บ้าน ดังนั้นคนเป็นอันมากจึงหลั่งไหลมาอยู่ที่นั่นจนไม่มีที่ว่าง แม้แต่ที่นอกประตู และพระองค์ทรงเทศนาข่าวนั้นให้พวกเขาฟัง มีชาย4 คนหามคนเป็นอัมพาตคนหนึ่งมาเฝ้า แต่พวกเขาไม่อาจเข้าถึงพระเยซูได้เพราะคนแน่นมาก จึงรื้อหลังคาตรงที่ประทับ แล้วหย่อนที่นอนซึ่งคนเป็นอัมพาตนอนอยู่ลงมา เมื่อพระเยซูทรงเห็นความเชื่อของพวกเขา ก็ตรัสกับคนเป็นอัมพาตนั้นว่า ลูกเอ๋ย บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว ฝ่ายพวกธรรมจารย์บางคนซึ่งนั่งอยู่ที่นั่นคิดในใจว่า ทำไมพูดอย่างนี้ เขากำลังพูดหมิ่นประมาทพระเจ้านี่ นอกจากพระเจ้าแล้วใครจะอภัยบาปได้ พระเยซูทรงทราบในพระทัยโดยทันทีว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่ในใจ จึงตรัสว่า ทำไมพวกท่านจึงคิดเช่นนั้น ที่จะพูดกับคนเป็นอัมพาตว่าบาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว กับจงลุกขึ้นแบกที่นอนเดินไป อย่างไหนจะง่ายกว่ากัน แต่ทั้งนี้ก็เพื่อให้พวกท่านรู้ว่า บุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาป และพระองค์ตรัสกับคนเป็นอัมพาตว่า เราสั่งเจ้าว่า ลุกขึ้นจงแบกที่นอนกลับไปบ้านเถิด เขาก็ลุกขึ้น แบกที่นอนเดินกลับบ้านต่อหน้าคนทั้งปวง ทุกคนต่างประหลาดใจและสรรเสริญพระเจ้าว่า เราไม่เคยพบเห็นอะไรเช่นนี้เลย ทรงเรียกเลวี พระเยซูเสด็จไปที่ริมทะเลสาบอีก ฝูงชนกลุ่มใหญ่พากันมาเฝ้า และพระองค์ทรงสั่งสอนพวกเขา ขณะทรงดำเนินไปตามทาง ทรงเห็นเลวีบุตรอาเฟอัสนั่งอยู่ที่ด่านเก็บภาษี จึงตรัสกับเขาว่า จงตามเรามา เลวีก็ลุกขึ้นติดตามพระองค์ไป ขณะพระเยซูเสวยพระกรยาหารมื้อค่ำที่บ้านของเลวี มีคนเก็บภาษีและคนบาป หลายคนรับประทานร่วมกับพระองค์ และเหล่าสาวก เพราะมีคนมากมายได้ติดตามพระองค์มา เมื่อพวกธรรมาจารย์ที่เป็นฟาริสีเห็นพระองค์ทรงร่วมโต๊ะกับคนบาป และคนเก็บภาษีก็ถามสาวกของพระองค์ว่า ทำไมเขาจึงร่วมโต๊ะกับคนเก็บภาษีและคนบาป เมื่อพระเยซูทรงได้ยินเช่นนี้ จึงตรัสกับพวกเขาว่า คนสุขภาพดีไม่ต้องการหมอ แต่คนป่วยต้องการ เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเพื่อเรียกคนบาป ถามพระเยซูเรื่องการถืออดอาหาร ขณะนั้นศิษย์ของยอนและพวกฟาริสีกำลังถืออดอาหารอยู่ มีบางคนมาทูลถามพระองค์ว่า ทำไมศิษย์ของยอนกับศิษย์ของพวกฟาริสีถืออดอาหาร แต่ศิษย์ของท่านไม่ถือ พระเยซูทรงตอบว่า จะให้แขกของเจ้าบ่าวอดอาหาร ขณะเจ้าบ่าวอยู่ด้วยได้อย่างไร ตราบใดที่เจ้าบ่าวยังอยู่ด้วย พวกเขาก็ทำเช่นนั้นไม่ได้ แต่สักวันหนึ่งเจ้าบ่าวจะถูกนำตัวไปจากเขา และในวันนั้นพวกเขาจะอดอาหาร ไม่มีใครเอาผ้าใหม่ไปปะเสื้อผ้าเก่า ถ้าทำเช่นนั้น ผ้าใหม่จะหดรั้งผ้าเก่าให้ขาดมากกว่าเดิม และไม่มีใครเทเหล้าองุ่นใหม่ใส่ลงในถุงหนังเก่า ถ้าทำเช่นนั้น เหล้าองุ่นจะทำให้ถุงนั้นขาด ก็จะเสียทั้งเหล้าองุ่น เสียทั้งถุง เขาย่อมเทเหล้าองุ่นใหม่ ใส่ในถุงหนังใหม่ เจ้าเหนือวันสะบาโต ในวันสะบาโตวันหนึ่ง พระเยซูเสด็จผ่านทุ่งนา ขณะเดินไปตามทางสาวกของพระองค์ก็เด็ดรวงข้าว พวกฟาริสีจึงทูลพระองค์ว่าดูนั่น ทำไมพวกเขาทำสิ่งที่ผิดบัญญัติวันสะบาโต พระองค์ตรัสว่า พวกท่านไม่เคยอ่านหรือว่า ดาวิดทำอะไร เมื่อท่านกับพวกพรรคพวกหิวโหยและขัดสน ในสมัยของมหาปุโรหิตอาบี อาธาวิดเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้าและกินขนมปังศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งตามบทบัญญัติแล้วมีแต่ปุโรหิตเท่านั้นที่จะกินได้ และดาวิดยังแบ่งขนมปังนี้ให้พรรคพวกกินด้วย และพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า วันสะบาโตมีขึ้นเพื่อมนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์มีขึ้นเพื่อวันสะบาโต ดังนั้น บุตรมนุษย์ เป็นเจ้าเหนือวันสะบาโตด้วย